สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พลอยวิ่งมาหาน้องขวัญอย่างแรงเลยนะคะเราวิ่ง เออ
ทีเดียวซื้อง่ายเลย
ก็ดีใจวันนี้วันนี้ได้พบกันครั้ง กำลังได้ได้ ดมกลิ่นกันนะคะ ได้ดมกลิ่น
หน่อมอกันมากล้วยโบลูกกัน
คุณแม่อาบน้ำมาแล้ว พ่อควานพ่อควานเอาหญ้าให้คุณแม่กิน เออสิแม่พลอย แม่พลอยมาจากไหนนี่ แม่พลอยออกมาจากป่านะฮะ ลูกคิดถึงคุณแม่
ที่นู่นแสดงก็น้องแม่มาก็ได้ก็อาจจะได้เทียบก็
มันหมุนไม่ได้ยากก็ไม่รู้หมุน อ่า เสียงนะฮะ คุณแม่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 นะทำอะไรคุณแม่ตดหรือเปล่าลูก โอ้ยแม่ขวัญทำอะไรคะคุณแม่พลอยทำอะไรตดหรือเปล่าตดหรือเปล่า ไม่ใช่มันอยากพับอีกตัวยะ มันทำอะไรอย่างนั้น
เรามีเพลงเราเปิดลง ยูทูบ ไม่ได้หรอก
ไม่เราไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube เลยไลฟ์ใน Facebook
เพลงเขา
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อจะลองให้น้องขวัญหมุนนะคะ เพราะว่า ซื้อมาผิดนะคะ น้องขวัญไม่หมุนเลย ไม่หมุนห่วง ต้องไปซื้อใหม่
ไอ้จวงแน่จวงแน่เนี่ยจวงแน่มุนจวงแน่เนี่ย
ไอ้ถนัดขวาอู้ถนัดซ้ายถนัดซ้ายหมุนมาทางนี้ <laughs>
ไอ้กัดเดือไอ้บัจเยอะ
ไอโยกนั้นเนี่ยฮะ
มันไม่มุนเห็นไหมมันเล็ก
ไอหมุนแล้วเนี่ยต้องกลัวทางไหนฮะ
จีนายดิไม่หมุนไหม
เออหมุนแล้วนะคะน้องขวัญหมุนโชว์ค่ะหมุนโชว์อายโยกขาด้วยลูกโยกขาด้วย
ยังไม่ได้ลง ยูทูบ ได้ไหมมันมีเพลงชื่อ
เออเก่ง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 เออขวัญเก่งโยกขาหน่อยค่ะ แม่พลอยทำไมโชว์ตูดล่ะ <laughs> อ่ะโยกเร็วโยกเร็วโยกเร็วง่วงเร็วโยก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  ขาด้วยขาด้วยละขา
หน้าด้วย
<laughs> แรงน้อยแรงน้อยแรงน้อยละแรง <laughs> อืม เป็นทุกอย่างนะคะเตะเป็นทั้งเตะบอล ชุดบาส ฮูลาฮูปนะคะเต้นนะคะ
กอดได้จูบได้
กอดได้จูบได้กวักได้นะคะน้องขวัญ นั่งงวงก็ก็ได้นะคะนั่งงวง โยกหัวหน่อยละโยกหัวหน่อยเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ขาด้วยขาเออเขามีขาด้วยมีขาด้วย คุณแม่ทำอะไรคุณแม่กวักหาง <laughs> คุณแม่กวักหาง อ่ะโยกหน่อยโยกเร็ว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  หมุนมานี่หมุนมานี่ละหัวมานี่หัว <laughs> เออ เก่งนะคะ เก่งเก่งเก่ง ตอนนี้น้องขวัญสิบปีหกเดือนใช่ไหมสิบปีหกเดือนนะคะสิบปีหกเดือน
สาว
เป็นสาวแล้วค่ะโยกโยกโยกแล้วโยกเออเก่ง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 เออ
แต่มันเล็กถ้าตัวใหญ่นะมันพอดี
อันนี้มันเล็ก ปกติอันใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวพ่อซื้ออันใหญ่มานะพรุ่งนี้
ฮูลาฮุปมันเล็กไปนะคะ มัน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 เคลี้ยงไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยนะคะ คุณแม่โชว์ตูดนะคะ อ่านั่งลงอ่ะนั่งลงแล้วดำ <laughs> เดี๋ยวตดอีก <laughs> น้องขวัญชอบตดนะคะ
เอาไปนั่งลงก็ป้าเยอะได้ไม่ต้องนะนะ
มันติดโซ่หรือเปล่า มันติด
กี่นาทีแล้ว
สี
เพลงนั่นเขาไม่ปิด
อันไอ้กลืส กลัวตัวขาน้อยขาขาขา เออเก่ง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 เออ
พอแล้วเมื่อย
หนูโดนบังคับ
หนูเมื่อยหรือยังลูกเมื่อยหรือยังขอบคุณค่ะเมื่อยแล้วอายุ
พอหนูกินอิ่มก็บังคับหนู
กวักหน่อยลูกกวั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 กเออ เดี๋ยวหนูทำเป็นหมดนะคะหนูทำเป็นหมดนะคะ
เสียงด้วย จ้า
จ้าฝากช่องน้องขวัญ Family ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ที่เกาะสีส้มที่หลังเกาะสีฟ้าฟ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะช่องน้องขวัญ Family นะคะ วันนี้
แต่ก็ต้องอ่านร้อยยี่สิบ
เออพอดี
วันนี้มา เล่นฮูลาฮุปกับคุณแม่นะคะคุณแม่โชว์ตูดนะคะ คุณแม่โยกตูดได้ไหมคุณแม่ <laughs> คุณแม่โยกตูดได้ไหม
ตั้งนู้นนั่นแหละหมดเลย
ขนายหักแล้วนะคะคุณแม่ขนายหักข้างหนึ่งนะคะ คุณแม่ขนายหักนะคะ กดกับต้นไม้นะคะหักเลย <laughs> ช่องน้องขวัญก็เป็นช่องใหม่นะคะก็ถ้าพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ได้ยินเสียงแม่ไม่ได้เลยนะคะเมื่อกี้ดีใจมากกลางหูกลางหาง นะคะ ได้กลิ่นมาแต่ไกลนะคะดีใจรอนะคะ ดีใจรอเลย พรุ่งนี้นะคะถ้า พรุ่งนี้อาจจะมีการไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์ให้กับ น้องช้างนะคะทั้งสองเชือกนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเดี๋ยวจะมาบอก เวลาอีกทีนะคะ บอกเวลากับ แม่แม่ เอฟ ซี อีกทีนะคะ จะประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ ผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ ในเอ่อช่องเอ่อ เฟซบุ๊ก ศรีประจันแสนดีนะคะ เป็นควานของเป็นคุณแม่ควานของน้องขวัญนะคะ คุณแม่ควานของน้องขวัญ วันนี้น้องขวัญก็ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้อุดหนุนผลไม้ออนไลน์ ให้กับน้องขวัญนะคะ หนึ่งเตียงนะคะ ห้าร้อยคะแนนนะคะ ห้าร้อยคะแนน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดินมือ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ไป
เดี๋ยวน้องขวัญจะไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำ
จ้า
เดี๋ยวจะอาบน้ำกับคุณแม่อีกรอบนะคะ หน้าตาเหมือนกันไหมเนาะหน้าตาเหมือนกันไหมคะหน้าตา คุณแม่กับคุณลูกนะคะ เกือบเท่ากันแล้วนะคะ เกือบเท่ากันแล้ว รักแม่
แม่ก็พับอยู่แต่ไม่รู้ติดหรือเปล่า
หอมแก้มนะคะ
อย่าไปความติดตัวพี่เป็นหมด
อืม
ก็มองดูโวแล้วโอ้
คุณแม่นะคะ คุณแม่ ทับแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีน้องให้น้องขวัญหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอชมติดต่อติดตามตอนต่อไปนะคะ ติดตามตอนต่อไป อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
รู้เลยแหละ
สวยไหมคะ รูปนี้สวยมากเลย พลอยถ่ายรูปนี้เดาะหรือพลอยซ้ำมา
ถ่ายโทรศัพท์ก็ด้วย
ไอจูบ จูบนะ
ปกเพียซ้ำแล้ว
เนี่ยเอ็งถ่ายลงลงในคนรักช้างไง น่ารัก
เอาบนสูงบนบน
เนี่ย
บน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 
มันมันจูบมันเหมือนแบบจูบกันเงี้ยน่ารัก
ความคิดถึงอ่ะ
ความคิดถึงของแม่กับลูกที่ห่างหายกันไปตั้งกี่ปีนะคะ
บนมาบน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 หันหน้ามานี่
ห่างหายกันไปประมาณ
บน
เจ็ดแปด
ห้าปี
สูง
ห้าปีหกปีนะคะ
บนสูง
ห้องมา
ได้กลับมาเจอกันช่วง
บนสูงบน
ช่วงตกงานนะคะ ช่วงโควิดนี่ค่ะ
สูงบน
เสร็จแล้ว
ช่วงตกงานโควิดได้กลับมาเจอแม่นะคะ เจอแม่ สวยนางขวัญ
ทำได้มันช้างตาไหมล่ะเอ๊ะทำได้มันช้างตาไหมบนสูงบน
เออนางขวั
สูงบนสูง
ญ เฮ้ยสวยรูปนี้ก็สวยนะคะ
หันหน้ามานี่
ฝากกดไลค์ถูกใจ
บนสูงบนสูง
ติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องน้องขวัญ Family พังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ได้รับชมทั้งแม่พลอยและน้องขวัญนะคะ
บนสูงลอย
ครอบครัวน้องขวัญ Family นะคะ
ปุ๊บมาเฟียด้วย
ครอบครัวน้องขวัญ Family นะคะ เออ ไหนนักขวัญนั่งสินั่งสิถอดโซ่ <laughs> นั่งสินั่งสิ ตดอีกไหมนี่ สายตดเด้นี่
นั่งไหมนะ
สายตด น้องขวัญสายตด
นั่งมวยนะ นั่งมวย
ไอ้ฮับเตอะไม่ไอแล้ว เออ สายตดเดี๋ยวก็ปั๊บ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  <laughs> นั่งไม่ค่อยได้นะคะ
นั่งไม่ค่อยได้อ้วนอ้วนนั่งไม่ค่อยได้อ้วน
นั่งไม่ค่อยได้เพราะรูปนี้ก็ซ้ำ
เจ้าของเลี้ยงดี
ไหมนี่บนสูง
เอารูปนี้ด้วย จับงวงกันเร็ว จับงวงกันเร็ว
บนสูง
เออ สวย
บนสูง
นั่งไม่ได้นะคะ ติดท้องติดพุง ติดท้องเออนั่นตดแล้วไม่เชื่อ สายตด นั่งทีไรตดทุกที
แม่แม่จะไปดมตดลูกแล้ว
<laughs> แม่ดมตดลูกแล้ว เห็นไหมแม่ แม่เห็นลูกตดไม่ได้นะ
เราตอนแรกเราว่าจะแบบ ฉันไม่รู้เรื่อง
แม่ก็ดมตูดลูก ลูกก็ดมตูดแม่ก็ <laughs>
ใครตดกันแน่
ใครตดเนาะ อืม สิบนาที ได้ยินเสียงดังไม่ได้นะคะ กลางหูได้ยินเสียงดังไม่ได้ เออ ตื่นเต้น ตื่นเต้นกลางหู ตื่นเต้นกลางหู สายตดจริงๆนะคะ เวลาให้นั่งลงเนี่ยสายตดจริงๆค่ะ น้องขวัญ กลางหูฟังนะ กลางหูฟังนะ เออ
กี้กี้
ดูสายตานะคะ ดูสายตา สายตาเรานะ สายตาเรานะนัสเลาะ เออนะสายตานะเออนะสายตา
หัวเราะมันดี ก็หนูตดอ่ะ
<laughs> เออเออ เออเออ เสียงน้อย เสียงน้อยละ
เสียงหน่อยเร็วพลอย
อ่า
เอ้ยเอ้ย
อีกอีก อีกอีก อีกอีก
แม่ไม่
อ่า เราจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะ พร้อมๆกับคุณแม่นะคะ เสียงเสียง
เสียงด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อี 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 เสียงหน่อยลูก อี หนาเสียงอะไร
ไอ้จ่าก็ยัง
กำลังจ้า จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe ให้ช่อง พังน้องขวัญ Family กับแม่พลอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ก็นั่งด้วยแล้วนะ
แม่นั่งลงรอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ